เต้ยจรินทร์พร ปิดฉากรักแฟนหนุ่มเจโตปณิธิพร้อมเผยสาเหตุชัด ต้องบอกเลยว่าช็อกวงการบันเทิงเป็นอย่างมากหลังนางเอกสาวสวยเต้ยจรินทร์พร ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจว่าตอนนี้โสดซะแล้ว หลังตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับเจโตปณิธิ เหลือเพียงเพื่อนพี่น้องที่ดีต่อกัน โดยเต้ยเผยว่าทั้งสองคนพูดคุยและจบกันด้วยดีมากๆ พี่เขาน่ารักมาก แต่พอคุยไปเรื่อยๆ เป็น feel เพื่อนกัน เป็นแบบนี้มาประมาณ สาม เดือนแล้ว เราตัดสินใจมาสักพักแล้ว ช่วงนั้นมันรู้สึกแย่เหมือนกัน เราพยายามปรับกันแล้ว และคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วกับสิ่งที่เป็นแบบนี้ เราโตแล้ว ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ใช่ก็ไม่ต้องยื้อดีกว่า เราเองก็อยากเจอคนที่พอดีกัน โอกาสกลับมาตอนนี้มีคุยกันบ้าง แต่เป็นเพื่อนกันดีกว่า สบายใจทั้งคู่ ยืนยันไม่มีเรื่องของมือที่สาม เป็นเรื่องของคนสองคน รู้ว่าคู่เราคนเชียร์เยอะ พอมันเป็นแบบนี้ก็เศร้าเหมือนกัน มันเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของเต้ยมากกว่า มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากขึ้น แล้วมันก็จะดีขึ้นเสมอ ก็มีคนบอกหลายคนว่าถ้าเจอคนที่ใช่มันจะง่ายมากเลย รออยู่ค่ะ หวังว่าวันหนึ่งจะเจอคนนั้น ตอนนี้ไม่ได้ปิดค่ะ แต่ก็ต้องดูว่าเข้ากันได้หรือเปล่า เพราะเต้ยเองก็ไม่ได้หมดศรัทธาในเรื่องของความรัก ปิดฉากรักอีกคู่